สวัสดีครับสวัสดียามเย็นๆนะครับผมโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวครับผม นะครับวันนี้ถ่ายดินนะครับ หลังจากที่ เราเอาเจ้า พี ซี ร้อยรุ่นห้า ส่งไปที่อู่แล้วนะครับ ได้ทำการให้ช่างตรวจเช็ค ระหว่างที่รอเจ้า พี ซี ร้อยตรวจเช็คอยู่เราก็ เนี่ยครับทำการปรับถ่ายดินนะครับด้านหน้าโรงงาน วันนี้วิ่งคันเดียวนะครับ ถ้าวันนี้เราปรับ ถ่ายดินตรงนี้เสร็จผมกะเอาให้เสร็จนะครับช่วงเย็นๆ นะครับลอกลงประมาณสิบห้าเซน ผมกะว่าถ้าผมถ่ายดินเสร็จ ก็ วันพุธวันพฤหัสผมก็จะเอาเจ้ารถบดซาไก เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดูวันที่มาบดอัดอีกรอบแล้วก็ตามด้วย ผมด้วยหินคุกนะครับแล้วก็บดอัดอีกรอบนึง ก็เดี๋ยวจะวิ่งกับทีมงานเดิมนะครับ กันพีลูกชาวไร่ เดี๋ยวออฟสายมุด เด็ดแจ็ค วัยรุ่นเล่นดินหนองลีก็จะได้ทำการ มาช่วยกันวิ่งต่อไป นี่ครับ อยู่คันเดียวครับวันนี้ ยามเย็นๆ อากาศ ร่มๆนะครับแดดร่มลมตกเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูอีกด้านหนึ่ง ที่ผมได้ทำการลอกไปแล้วนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เราทำการ ถ่ายดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณสิบห้าเซน เดี๋ยวเราก็จะบดอัดชั้นดินก่อนนะครับแล้วก็ ผมด้วยหินคุกแล้วก็บดอัดอีกรอบนี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นหน้าโรงงานนะครับ ที่เก่าหลังจากที่เรา ได้ทำการเทคอตาชั่งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่เทดินครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เทดินครับผม ไปครับพาเพื่อนๆไปดูที่เทดินกันครับผม หลังจากที่เราขนถ่ายด้านหน้าออกนะครับ นะครับ ไปเลยครับ นะครับวิ่งผ่านตาชั่งเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็คือผมบดอัดไปแล้วนะครับ แล้วก็เททับด้วยคอนกรีตครับ ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ แดดร่มลมตก วิ่งข้ามจากหน้าโรงงานเข้าด้านในโรงงานนะครับ ตอนนี้ทางเข้าโรงงานเราก็ทำนะครับเนี่ยครับ กำลังผูกเหล็กรอเทพื้นนะครับ นี่ครับเจ้าเทรลเลอร์สิบสองล้อเราจอดรออยู่นี่แหละครับ ไปดูครับที่เทดินครับผม ตรงนี้ก็เอามาทำการสต็อกไว้ด้านในนะครับเผื่อใช้ เผื่อโรงงานเขาจะใช้เขาก็จะมาถ่ายออกไปนะครับ ครับหน้างานวิ่งง่ายครับ สบายๆเลย ครับมาถึงก็ถอยยัดอัดกองแล้วก็กลับไปเอาต่อนะครับ ทำการเทตรงนี้แหละครับ ไปครับ ไปถ่ายดินต่อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูเจ้า เทรลเลอร์ของเราหลังจากที่ย้ายเจ้าแมคโครเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าได้ย้ายเจ้าแมคโคร ร้อยรุ่นห้าของเรา ไปไว้ที่อู่ตอนนี้ก็มาจอด standby รอเจ้าเจ็ดแปดนะครับเพื่อย้าย ลงหน้างานต่อไปประมาณ ผมมีหน้างานต่อไปคือ ลอกดินนะครับ clearing ปรับหน้าดินเพื่อเทพื้นเหมือนกันประมาณเจ็ดไร่นะครับ นี่ครับชมหน้าเจ้ารถย้ายของเราครับหล่อเหลาเอาการไม่เบาทีเดียว ถนนเส้นนี้เราก็เพิ่งทำการเทไปนะครับลอกแยกลอกพื้นของเดิมออกนี่ครับผม ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ ทำการเทคอนกรีตไปแล้วหนึ่งฝั่งนะครับ อันนี้ฝั่งต่อไป ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานที่ขุดดินครับผม เที่ยวสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเที่ยวสุดท้ายทำการลอกเรียบร้อยครับ เหลือแค่ตักถ่ายนะครับหนึ่งเที่ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ทำการปรับเขี่ยเสมอพื้นนะครับ จะได้ทำการบดอัดต่อไป นี่ครับแสงกำลังดีนะครับตอนนี้ ยามเย็นๆครับ หลังจากวิ่งงานมาทั้งวัน นี่ครับ ยังหาคู่ไม่ได้นะครับเจ้า อี คิว ตอนนี้ หลังจากที่เราขายเจ้าหนุมานตัวเขียวของเราไป ผมยังไม่เจอคันที่ถูกใจนะครับ จะได้ทำการต่อกระบะใหม่ ยังหาอยู่นะครับแต่ตอนนี้ เท่าที่สอบถามดู ตัวฟูโซ่ไม่มีรถเข้ามาเลยนะครับ มีแต่ฮีโน่ อีซูผมว่าต้นทุนราคามันสูงไปสำหรับผมนะ ครับ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าไปนะครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าตอนนี้สวยงามมากครับ ครับทำการ ปรับพื้นที่ วันนี้อยู่กับเจ้า เจ็ดแปด ยู เอส ตัวน้อยของเรา ตอนนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ เที่ยวสุดท้ายก่อนเลิกงานครับผม บรรยากาศยามเย็นสวยๆครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับเนี่ยครับ น้ำเต็มสระนะครับเพื่อเอาไปใช้ใน การผลิต ของโรงงานอุตสาหกรรม วันนี้ก็ทำงาน เป็นพลขับจำเป็นนะครับ ช่วยน้องๆทีมงาน เนื่องจากคนขับของเราอยู่สระแก้วนะครับคนขับประจำเจ้าคันนี้ ได้ประจำการอยู่หน้างานที่ สระแก้วผมก็เลยต้องมาทำการขับเอง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆลากันด้วย แสงสุดท้ายนะครับ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ